ขั้นตอนการวางแผนนะคะ จะเป็นการออกแบบแบบฝึกทักษะเรื่องการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย ทำให้เด็กได้รู้นะคะ พยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว โดยจะออกแบบสื่อโดยเว็บไซต์ WordWall ที่สามารถทำแบบฝึกหัดต่างๆ มา Active บนหน้าจอโดยสามารถเปิดในคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ การสืบค้นข้อมูล เราจะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดเว็บไซต์ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับพยัญชนะไทย ที่เราจะนำมาทำเป็นแบบฝึกหัด อย่างที่เราได้วางแผนไว้นะคะ แบบฝึกหัดของเราจะมีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบฝึกหัดการหาคู่พยัญชนะ และสองแบบฝึกหัดการหาคำตอบพยัญชนะไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเข้าสู่การอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะไทย เด็กๆอยากเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้การอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยว่ามีวิธีการอ่านออกเสียงยังไงแล้วบ้าง คุณครูจะพาเด็กๆเข้าสู่การเรียนการสอนค่ะ ไปเลยค่ะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ คอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอกระเชออ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอประตักอ่านว่าดอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอดังบุญโทอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮ
แบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งของเรานะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดการหาคู่พยัญชนะไทยกับรูปภาพนะคะ คุณครูนะคะจะมีตัวพยัญชนะไทยให้เด็กๆ และมีรูปภาพตัวเลือกให้เด็กๆสี่ตัวเลือกดังนี้ค่ะ เด็กๆเห็นพยัญชนะไทยตัวอะไรบนหน้าจอคะ ปลอปลานั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ และเมื่อเราได้เลือกพยัญชนะไทยตัวแรกนะคะ พยัญชนะไทยตัวที่สองก็จะ เลื่อนมาทันทีและให้เด็ก ได้กดพยัญชนะไทยตัวที่สองค่ะ เด็กเห็นพยัญชนะไทยตัวอะไรคะ กอไก่ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเลื่อนมาตามขั้นตอนเลยค่ะ และตัวนี้เด็กๆเห็นพยัญชนะไทยตัวไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกสอเสือถูกต้องแล้วค่ะ และตัวสุดท้าย พยัญชนะไทยที่เด็กๆเห็นนั่นก็คือ นั่นก็คือ งองูนั่นเองค่ะ และเด็กๆก็จะติ๊กลงไปที่คำตอบนะคะ และ ชุดที่สองของเรานะคะ จะเป็นการจับคู่หาคำตอบนะคะ เด็กๆเห็นพยัญชนะไทยตัวอะไรบ้างที่อยู่ข้างบนนั่นคะ ต่อไปเป็นคอควายต้องแล้วก็เลื่อนมาที่ช่องคอควายนะคะ และตอนสุดท้ายนะคะ ตัว ทอพุทเท่านั่นเองค่ะ และเมื่อเด็กๆนะคะได้ เลื่อนทุกคำตอบมาใส่ด้วยกันนะคะ คำตอบก็จะติ๊กถูกให้ แล้วก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์ค่ะ